สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาวิเคราะห์ดวงชะตาครึ่งเดือนหลังสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปของคนลัคนาราศีธนู คนลัคนาราศีธนูตัวตนของเขาอยู่ในเรือนอริอยู่แล้วนะคะ และครึ่งเดือนแรกเนี่ยนะคะ ดาวศุกร์เนี่ยโคจรย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์ในวันที่สองสิงหาคมเล็งกับดาวเสาร์เนี่ยนะคะ ปัญหาความติดขัดอะไรต่างๆเนี่ยนะคะ มันก็จะสัมพันธ์กับเจ้าชะตาสัมพันธ์กับเพื่อนฝูง สัมพันธ์กับพี่น้องนะคะ หรือการติดต่อของคุณ การเดินทางของคุณเนี่ยอาจจะเกิดปัญหาได้ไม่ราบรื่นนะคะ มีอุปสรรค นะคะ มีอุปสรรค ทำให้เจ้าชะตาอาจจะมีความเหนื่อยนะคะ ปัญหาก็รุมเร้าได้ด้วยนะคะ แล้วก็ลาภผลที่ได้มาเนี่ยนะคะ บางที เขาเรียกว่า ได้มาแล้วก็มีพกพาความเครียดมาด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นตรงจุดนี้เจ้าชะตาจะต้องค่อยๆคิดค่อยๆแก้ปัญหาไปนะคะ บางทีปัญหาก็อาจจะเกิดในบ้านในครอบครัวได้ด้วยเช่นกันนะคะ อันนี้ก็ต้องดูแลกัน ดูแลให้ความสำคัญในครอบครัวมาอันดับหนึ่งก่อนนะคะ และทีนี้พอวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม ดาวอาทิตย์ย้ายค่ะ ดาวอาทิตย์ย้าย ดาวอาทิตย์จากทุกทีเนี่ยเขาอยู่ในเรือนมรณะเนี่ยนะคะ เขาก็จะย้ายเข้าสู่เรือนสุภะ ตอนอยู่ในเรือนมรณะคุณก็ทำอะไรก็เหนื่อยอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าไม่มีผู้ช่วยไม่มีอะไรเลยนะคะ แต่พอ อาทิตย์ย้ายเข้ามาเนี่ยร่วมกับดาวศุกร์เป็นดาวคู่สมพลในเรือนสุภะ เริ่มดีขึ้นเริ่มผ่อนคลาย ความเครียดความกดดันก็เริ่มลดลงนะคะ การทำอะไรก็เหมือนจะดีขึ้นระดับหนึ่งนะคะ ปัญหาก็จะรู้แนวทางละนะคะ ที่จะแก้ไขอะไรต่างๆ แต่ตัวคุณต้องระวังคำพูดด้วยนะคะ เพราะว่าดาวพุธอยู่ในเรือนมรณะเนี่ยนะคะ แล้วก็เล็งกับดาวเกตนะคะ เพราะฉะนั้นคำพูดคำจาของคุณเนี่ยนะคะ บางทีสื่อสารไปเขาไม่เข้าใจแล้วก็สร้างปัญหาได้นะคะ เพราะฉะนั้นจะพูดอะไรก็ต้องคิดให้ดีๆ แต่ดาวเกตเนี่ยนะคะเขาจะย้ายตั้งแต่วันที่ สิบสาม ไป สิบสาม สิงหาเวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบหกนาที ดาวเกตย้ายเข้ามากลุ่มลัก การที่ดาวเกตย้ายเข้ามากลุ่มเราเนี่ยนะคะ ส่งผลส่งอิทธิพลให้เราเป็นคนที่มีเซนส์ดีนะคะ อาจจะคาดเดาอะไรได้แม่นยำ ฝันแม่นอะไรอย่างเงี้ย ก็ดีเป็นช่วงที่เราติดต่อสื่อสารสัมพันธ์กับเบื้องบนได้ดี ก็ควรจะขอพรไหว้พระ ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ หรือว่าเจ้าที่เจ้าทางที่บ้านก็ดีเหมือนกันนะคะ เพื่อว่าเขาก็จะช่วยเหลือเราในปัญหาต่างๆที่อยู่ในบ้านได้ด้วยนะคะ คนลัคนาราศีธนูก็น่าจะเป็นในรูปแบบนั้น แล้วพอวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม เวลาเที่ยง เก้านาทีนะคะ ดาวอังคารย้ายค่ะ ดาวอังคารย้ายเข้ามาเล็งลัค อ่า อังคารย้ายเข้ามาเล็งลัค อังคารนี้เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศด้วย เป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะด้วยนะคะ เข้ามาเล็งลัคแล้วก็เจอดาวเกตด้วย ช่วงนี้คุณอาจจะต้องระวังเรื่องอาการทะเลาะเบาะแว้งกับคู่ครองคนรักได้ด้วยนะคะ กับลูกกับบุตรบริวารได้ด้วยเหมือนกัน นะคะ แล้วก็อารมณ์คุณอาจจะร้อน มากหน่อยนะคะ เพราะว่าดาวเกตก็ส่งอิทธิพลกระตุ้นดาวอังคารเนี่ยนะคะ ทำให้เราโกรธง่ายหงุดหงิดง่ายใจร้อนง่าย อันเนี้ยต้องไปปรับอารมณ์นะคะ ต้องไปปรับอารมณ์ เพราะว่าถ้าคุณไม่ปรับอารมณ์อาจจะเกิดผลเสียหายหลายๆอย่างได้ด้วย เพราะว่าครึ่งเดือนหลังเนี่ยหรือว่าเดือนเนี่ยคุณก็ดาวพุธก็เสียอยู่นะคะ คุณก็จะต้องระวังนะคะ ต้องระวังตรงจุดนี้ แล้วพอวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมดาวศุกร์ย้ายนะคะ ดาวศุกร์ย้ายเข้าสู่ราศีกันในเวลา สิบหกนาฬิกาสิบหกนาทีเนี่ยนะคะ ได้มาตรฐานเป็นนิจ เล็งดาวราหูค่ะ เล็งเล็งดาวราหู ดาวศุกร์เนี่ยอยู่ในราศีกันเป็นเรือนกัมมะ การงานนะคะ ก็อาจจะ มีงานเข้ามาแต่เป็นงานที่เหนื่อยนะคะ งานที่เหนื่อยและงานที่เราอาจจะคิดว่าดีก็ได้ ถ้าคนที่กำลังดูงานเนี่ย คุณอาจจะโอ้เราจะได้งานเราจะนี้อย่าเพิ่งรีบร้อนตัดสินใจให้คิดหน้าคิดหลังดีๆ เพราะว่าคุณมีดาวราหูเล็งอยู่เนี่ยนะคะ บางทีงานที่คุณคิดว่าใช่ มันก็อาจจะไม่ได้ส่งผลตอบแทนให้คุณดีเท่าที่ควรได้นะคะ ให้ดูดีๆ งานดีงานเหนื่อยด้วย แล้วก็ผลตอบแทนก็น้อย หรือ ได้งานมากขึ้น เพิ่มขึ้น เงินเดือนไม่ขึ้นอะไรเงี้ย ก็ต้องดูนะคะ ตรงจุดเนี้ยมันก็จะมีโอกาสที่จะเป็นในรูปแบบแบบนั้นได้ด้วยนะคะ สำหรับคนลัคนาราศีธนูเนี่ย เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นในเดือนนี้เนี่ยนะคะ ครึ่งเดือนนี้ก็ทำบุญให้กับเจ้าที่เจ้าทางที่บ้านนะคะ ให้เทวดารักษาตัวเรานะคะ ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้คุ้มครองคนในครอบครัวทุกคนแล้วก็ตัวเราก็จะดีนะคะ สำหรับวันนี้ก็จบลงแล้วก็หวังว่าเป็นประโยชน์เป็นไกด์ไลน์ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ